เห็ดหยังน้อโอ้ยเห็ดไข่ พี่น้องครับ เฒ่า ไปบ่ได้แล้วดอกนี้ปล่อยถิ่มเลยครับ ก็สิได้แม่นโอ้หน่อยสองหน่อยสิได้แค่ดอกนี้แหละครับที่เอาได้เนาะแล้วก็ดอกนี้ ดอกนี้พอเอาแต่ว่าดอกนี้นี่ปล่อยถิ่มไว้ครับ ได้แค่สอง โอ้ยหน่อยเก่าพี่น้องดีกว่าบ่ได้ โอ้พี่น้องครับ นี่ดอกหนึ่งหมานอยู่นี่เนาะ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ อย่าปากอย่าปาก นี่ดอกหนึ่งมันหน่อยเก่าโลดพี่น้องเอ้ยดีกว่าบ่ได้ครับ มันพอกินได้ก็เลยเอานั่นนะครับนี่ดอกหนึ่งอ่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง นี่ อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งครับ แล้วก็โอ้อยู่นี่มันคืออยู่ในหญ้านี่นะ อยู่ก็บ่ได้พี่น้องเอาก่อน ดอกนี้แข็งดีพี่น้องดอกทาน เดี๋ยวสิไปเห็นเห็ดทานอยู่หันสองดอกเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
ฉันเห็นหมูหนึ่งเนาะ
บ่
ฉันพูดเขาพูดออก ว่าบุญบาปเขียนเต็มตา
นี่เห็ดทานอยู่นี่สองดอกนี่กำลังงามนี่หญิง
เก็บมาเลยไม่ได้ขุดดอก
มันก็บ่ได้ขุดอยู่แต่ความหมายคือมันบ่มีมือจีบเพราะว่ามือหนึ่งกูเป็นผู้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมาเก็บใส่กูแน่
โอ้ย เก็บมา
อ่ะ เอาใส่ตากูเด้ออย่าใส่ตามึงเด้อ
กูใส่ตามึงค่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว <laughs> กลมกลมเดี๋ยวเฝ้าไปนะมันมีเห็ดอันนี้อยู่นี่ เห็ดอันหนางัวนี่ อันหักอันเอาดินอยู่ขามันออกได้ด้วยยำจังล่างจังบ่ได้นะเอ้า น้อย นี่ข้างนี้อีกสองดอกมันตัวนี้
ก็นั่นล่ะมันมูใหญ่
โอ้ยมันมีมูแต่ไหม
ฉันน่ะ
นี่มันมีมูครับมันมีมู
ฉันพอเราไปได้เก็บแต่เห็ดทาน
เห็ดหนางัวพี่น้อง เห็ดจังสี่หลายคนเขาบ่ค่อยกินแต่ว่าเรียกว่าเอาเป็นหนึ่งมันแซ่บครับพี่น้องครับปานมาทั้งพี่ปานยกตามาพี่ปานพี่ปานทั้งพี่อุ้ยหลายอยู่ดิหนางัวปานมาทั้งพี่เลย
เห็ดทาน
เออทั้งเห็ดทานบ่ทานทั้งเห็ดเผิงก็อยู่พี่ก็มีแล้วเปล่า
เฮ็ด
นี่
ก่อน
ฮะ นี่เอาเห็ดเพิ่งก่อนเอามาทั้งพี่ไม่ใช่พี่
ฉันสิเหยียบเห็ดว่ามันหยังเด้
พี่ สละเห็นว่างหัน ดอกจุ่มๆเบิดละ
เอานี่เอามาใส่ มันสิเหยียบเห็ดเด้
บ่เหยียบจังไดเหยียบแล้วเห็นบ่ดอกนี้น้อยอ่ะน้อยเกาโลดเถอะ
มันเป็นตาแซ่บแท้
นี่ดิเห็ดเผิงหวานตัวเบิ่งดอกนี่เปียง
นี่
เออนั่นละ
นี่ดอกหนึ่งเถอะ นี่ดอกหนึ่ง
ใส่ด้วยนี่
แล้วก็เห็ดแป้งขาวๆนี่เก็บมา
เห็ดเปียงบ่ต้องเอาดอกมันล้างยากโพดมันมุน
บอฉันล่างละมา
พี่น้องเอ้ยมาเถียงกัน ในโคกในป่าพี่น้อง
เก็บมาเลย
อย่าฝ่าจมเด้อนี่เอา ใส่อีกดอกหนึ่ง
ฉันหาเห็ดทานอีกคนมันมีหมูน้อยโพดโอ้บางนึงหันฉันประทับใจมากมีแต่ดอกใหญ่ๆฉันได้ตั้งหลายดอก
อ๋อเหรอ มวนเด้เนาะหาเห็นเห็ดพอจังสีก็ได้ พออ้อมพ้นไป
อ้อมแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เล็กกับปานไปหาเห็ดคือเก่าพี่น้องหมานบ่ปาน
หมานตัว คือเก่าแหละอู้เดียวเต็มตาเนาะ
<laughs> หมานคือเก่า มาหาเก็บเห็ดอยู่โคกอยู่ป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ฝนตกครับฝนตกลิ่นๆตกเบิดมือเลยตอนแรกว่าสิบ่ได้มาดอกก็เลยออกมาวางเที่ยงๆนี่ล่ะพี่น้องครับ
สอนเห็ดทานเธอเบิง เธอเบิงฉันได้หมู่เดียวกับเห็ดแดงใกล้ๆกัน
ใส่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ
นี่ไง เห็ดทานของฉัน
จังซี่ล่ะมันล้างแกงแซ่บอาจจะติดดินแน่ช่วงนี้ก็สิล้างยากจังหน่อยเพราะว่ามันนั่นฝนมันตกใส่มันสะใส่น่ะไหมครับพี่น้อง นั่นแหละครับเอามาลุ้นช่วยกันว่าหลังจากแล้วนี่ ได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับ ลุ้นพร้อมๆกันเด้อไปน้ำกันเบิ่งไปน้ำกันครับฝากติดตามคลิปน้ำเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ครับ
ไอ้อหยังให้ลงงกสิ
เฮ้ยนึกว่ามันใครเฮ็ดหน้าขาว เอาโลด จึ๊บ เอาเฮ็ดไข่เหลืองตัวนี้แม่ จีสองดอกงามๆบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็บ่ได้น้อย ก็พอเอาอยู่ได้ปานก็ได้ สองดอกงามงาม นี่แหละครับหอมๆปิ้งตำป่นแซ่บๆครับแบบนี้ปานเกิดมันย่างกายมีสะอ่อนปานเอ้ยปาน สองดอกสามดอกอยู่น้ำกันปาน สะอ่อนสองดอกอุ้ยมีกี่น้อยๆนึงกี่นึง ค่อยๆพี่น้องมันเริ่มบานแล้วต้องเบิ่งอันใดเอาใดก็จังเอา เอ๊ะ
นกแรก
อิหยัง
ที่เธอเก็บบ่แมนนี่มึงมันนี่
อันบ่
เออเอาถิ่มเลย
เอาทิมก็เอาทิมเฮ็ดอันนั้นมาเอาดอกพี่เฮ็ดไข่พี่มันจังทิมบ่ได้
ไปบ่หอดดอกคายเอาเก็บเอาเจ้าของด้วย
<laughs> ว้ายสามดอกพี่น้องเอ้ยสี่ดอกน้อย ดอกหนึงมันอยู่นี่มันก็พอเอาได้อยู่ดอกเอาลวด นี่ สำนีก็เอาได้พี่น้อง สามดอกครับสามดอกแกนทุกดอกได้ปะนี่ เอา จังไดล่ะกระตาข่อยอยู่ใส่ละปะนี่อย่าฟ้าวดีเห็ดข่อยเด้อเห็ดเด้อกระตาเด้อ นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ดอกนี้สวยมาก สวยมากครับ
นึกว่ามันนวลบักเหลือง
แม่นบ่ กี่งามบ่ใส่เบิ่งดู
บ่หน่อยๆนึง นั่นน่ะ บ่มีหอดอันนี้เนาะฉันนึกว่าลง
โอ้ยดอกนี้ขึ้นหน่อยแถเอาโลดเนาะ มันได้อยู่ดอกซ้ำนี่ล่ะพอดีกิน บ่ถือว่าหน่อยเป็นได้ ก็เอาถือว่าเอาได้อยู่หน่อยๆซ้ำนี่พี่น้อง แล้วก็ดอกหนึง นี่ บ่แม่น มันบานคักบานแน่ บานจนบ่มีคนเห็น ปาด ตึงเลิงอยู่ โอ้ ดอกแข็งนำอีหลีวะ ปาด สะออนหลาย มันงาม ดอกแข็งพร้อม พี่น้องเอ้ย สะออนดอกนี้ เอาหน้าขึ้นให้เบิ่ง นี่ครับ ใหญ่เด้ โอ้ย ได้อยู่พี่น้อง ดอกนี้ เห็ดไข่เขียว บานก็ได้อยู่ดอก ได้กินอยู่ ลองสิลอง เข้าไปเคลียร์ ไปงะ ไปไงเบิ่ง ปกติแถวนี้มันเคยมีเห็ดไข่เขียวหลายๆ มาหาเห็ดกะม่วนจังหนึ่งพี่น้อง แต่ฝนก็ตกห่ำบัดนี้ โอ้ย น้ำเกาะหัว โอ้ นี่ได้ดอกหนึ่ง โอ้ย สองดอก ดอกน้อยหนึ่ง ดอกน้อย โอ้ย ตำดอกน้อย อันนี้เอา อันนี้เอา นี่ อันนี้ไว้ อันนี้บ่เอา มันน้อย ปกติมันอยู่นำภูมินำเพอจังซี่มันเคยมีเด้ เห็ดไข่หรือเปล่านั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง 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 ผมสะออนครับ เดี๋ยวเห็นบ่ครับนั่น เห็ดไข่เด้อนั่น สองดอกนั่น พี่น้องครับ สะออน สะออนครับ พี่น้องครับ โอ้ย คือสิได้มุดเข้าไปเนาะ คำแพงเอ้ย เพื่อเห็ด ฉันทำได้ โอ้ย สะออนครับพี่น้อง สะออน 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 เดี๋ยวกระตามันอยู่พุ่น เดี๋ยวถิ่มไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอากระตามาเอา ให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งซะก่อน เห็ดเผิ้งเน่า โอ้ย นี่ก็แม่นพี่น้อง เอาซะ น้อยโพด นั่นก็แม่นเด้ครับนั่น กำลังสิไปครับเลี้ยวเห็นพอดี <laughs> อยู่ไต่อยู่ไก่กระตาเลยกระตาตั้งไกลๆเลยพี่น้อง ได้อยู่ดอกนี้ ได้อยู่ครับแล้วก็สิมีเห็ด ขึ้นมายังกะดอกน้อยบ่ดอกนึงอยู่นี่เอ้า โอ้มาบอนนี่หมานอยู่พี่น้อง ปลาเห็ดไข่เขียว กำลังสิไปพอดี ได้ตื้มกัน ยังมาบ่ไกลกันครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ยเล็กบ่ได้มีดมานำเล็กเอาแต่เสียมมา เอาขายังไปตัดอยู่บ้านมันตัดยากนี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ได้สองดอกครับ บ่ไกลกันจากบ้องให้มังหันครับ เยอะไปอีกมาอีกเสียมนะเห็นบ่ดอกหนึ่งนั่นละ เห็นบ่ เออนั่นละฉันก็เสียวดอกอยู่พี่เห็นบ่นี่ดอกบักใหญ่เลยสองดอกสามดอกอยู่นี่ นี่ได้เห็ดก่อแดงแล้ว พี่น้องอย่าเฝ้าไล่ตาด้วยครับเด้อ มาน้ำกันน้ำนั่งป่าน อ๋อเออดอกนี้ก็แกนดีอยู่เด้ครับโอ้ได้สามดอกเลยบอลนี่พี่น้อง แกนพุ่นแกสิเต็มตาแล้วครับ พี่น้องครับอันกำลังพากันสิกลับบ้านแล้วเด้พี่น้องเพราะว่าอัน
นี่ฉันเก็บเห็นหนาว่าอยู่นี่
มื้อนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบพอใจมากๆเลยสำหรับวันนี้พากันได้เห็ดกระเต็มตาให้เรามันเป็นย่ำฝนน้ำพี่น้องครับฝนตกมื้อเช้าฝนตกแห้งแล้วก็คนก็บ่ค่อยออกมาแต่ก็มีคนมาเล่นป่าอยู่
ฉันเก็บหนาขาว นี่ แล้วฉันจะเขาไปหันเนาะเบื้องบอกไงหัน ฉันได้เห็ดทาน ซอยมึงบอกไงหนึ่ง
นะฟังคนหมู่เขาได้เห็ดเขาฟังคนหมู่
จะไปแล้ววะ ไม่ไกลจากรถเราเลยนะคะ มิฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องเดิน
อ้ายเมื่อยแอแหละพี่น้องครับ เป็นจังได อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้น้ำในเด้อครับเป็นกำลังให้ใจให้ตัวเล็ก เป็นกำลังใจให้น้องๆสองคนพี่น้องนะครับบ่บ้ากระบ่องมานํกันแต่ละมือมื้อนี้ พอดีกลับบ้านก็เลยได้มาเก็บเห็ดน้ำกันครับพี่น้องครับ จังไดก็อย่าลืมฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แน่ลาพี่น้องไปด้วยภาพนี้ด้วยครับปานบ๊ายบายพี่น้องปาน บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันนะครับครั้งต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับมันสิบ่หมานจังไหนเนาะสูตะผัดลงรถปุ๊บก็เห็นเห็ดปั๊บแล้วนะหญิง หมานค่ะดึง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 
ส่ง ท้ายมืออื่นขายเลข
มื่นใครเลขบ่
ส่งท้ายมืออื่นนี่อุ๊ยไปได้อยู่มืออื่นไปแต่เช้า
โอ้ย
มืออื่นวันอาทิตย์แห่งคนสิหลายเด้
มื่นไปเก็บเห็ดเลย มื่นเขาไปเก็บ
เขาต้องไปตอนเช้า
โคกน้ำเกี้ยงเนาะมื่นไปโคกน้ำเกี้ยงมื้อนี้มาโคกปลาสร้อย